ใช้เวลาเป็นชั่วโมงหนึ่งอะค่ะประมาณชั่วโมงหนึ่ง
ต้มอยู่อย่างนั้นเป็นชั่วโมง
ใช่ค่ะ
ก็ต้องใช้พลังงานเยอะมากๆเลย
ใช่ค่ะ
โอ้โห ถ้าใช้พลังงานมากมายมหาศาลขนาดนี้ครับ ต้นทุนคงจะสูงมากเลยคุณก้อ
เอ่อถ้าณปัจจุบันเราลดลงเยอะมากอะค่ะเพราะว่าเนื่องจากที่เราใช้เอ่อไม้อัดเม็ดเป็นเชื้อเพลิง
ไม้อัดเม็ด
ใช่ค่ะมันก็ช่วยลดต้นทุนทางด้านพลังงานค่อนข้างสูง
อยากเห็นแล้วครับ
มันเดี๋ยวพาไปดูตรงเอ่อที่ทำไอน้ำเลยนะคะ
ได้เลยครับ พาไปเลยครับคุณก้อ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับ และตอนนี้เราก็มาอยู่กับเรียกว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญ และก็เป็นที่ปรึกษาสำหรับโครงการของที่โรงงานนี้ด้วยนะครับ อยู่กับอาจารย์อดิเทพสวัสดีคร
สัวัสดีครับ
บ คนนี้เลยใช่ไหมฮะ โอ้โห แนะนำนิดนึงครับ เราเป็นผู้ที่นำระบบเข้ามาติดตั้งอย่างนี้เหรอครับอาจารย์
อ่าใช่ครับก็คือ อ่าทางทางกลุ่มที่ปรึกษานะครับซึ่งร่วมกับทางกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานกระทรวงพลังงานเนี่ยนะครับได้ได้ดำเนินโครงการที่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนหัวเผานะครับจากหัวเผาที่ใช้น้ำมันเตา
อืม
เป็นเป็นหัวเผาที่ใช้ตัว wood pellet ตัวนี้นะครับ
Wood Pellets หรือชื่อภาษาไทยคือ เชื้อเพลิง ชีวมวล อัดเม็ด
ใช่ครับเชื้อเพลิงชีวมวลอัดเม็ด
ถูกไหมครับ แต่มันเป็นแท่งอะอาจารย์ ทำไมเราเรียกอย่างนั้นนะ
<laughs> จริงๆแล้วมันมันเรียกได้ทั้งสองแบบอะฮะในในวงการจริงๆก็เรียกทั้งเชื้อเพลิงชีวมวลอัดเม็ดหรือบางที่ก็เรียกเชื้อเพลิงชีวมวลอัดแท่ง
ดูแล้วเหมือนขนมนะฮะ ถ้าไม่รู้นี่กินเข้าไปแล้วนะเนี่ย
อ่าดูเหมือนขนม ใช่ครับ
แต่นี่นะครับทำมาจากมันทำมาจากอะไรครับอาจารย์
จริงๆทำมาจากพวกเศษไม้ครับ ใช่ครับผม
มัน work ยังไงบ้างครับ
ก็ อย่างแรกก็คือ มันค่าความร้อนมันเนี่ยมันสามารถใช้ทดแทนน้ำมันเตาได้
อืม
ดังนั้นการที่เราสามารถใช้เชื้อเพลิงในประเทศได้มันก็ช่วยประเทศชาติในการที่ประหยัดค่าใช้จ่าย
จริง
ด้านด้านพลังงานได้นะครับ
คำว่าประหยัดของอาจารย์เนี่ยประหยัดได้มากน้อยขนาดไหนฮะ
ก็ถ้าถ้านับเฉพาะตัวโรงงานนี้นะครับโรงงานต้นแบบแห่งนี้เนี่ยประหยัดได้ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต้นทุนของเดิมที่ใช้น้ำมันเตาอยู่นะครับก็ประมาณแปดร้อยบาทต่อชั่วโมง
แล้วพอเปลี่ยนมาเป็นเจ้าตัวนี้
เหลือประมาณสองร้อยบาทต่อชั่วโมง
<laughs> ลดหัวไปสี่เท่า
ลดฮวบสี่เท่าครับ
โอ้โหอย่างนี้คุณก็ยิ้มแฉ่งเลยนะฮะ
ยังไงซะเชื่อต้นทุนด้านด้านพลังงานเนี่ยก็เป็นต้นทุนที่สำคัญด้านหนึ่งของโรงงานแทบจะทุกโรงงานอยู่แล้ว
จริง
นะครับดังนั้นเราสามารถประหยัดตรง
อืม
ตรงนี้ได้เนี่ยมันก็ทำให้โรงงานสามารถ สร้างกำไรได้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับทำให้โรงงานอยู่ได้มากขึ้นอะไร
ครับ โอ้อาจารย์ฟังแบบนี้แล้วคุ้มค่ามากๆเลย แล้วจากตอนนี้ครับจากโรงงานต้นแบบที่เรียกว่าประสบความสำเร็จแล้ว เรามีแผนในการต่อยอดตรงนี้ไงบ้างครับอาจารย์
ก็สำหรับปีนี้นะครับเรามีโครงการต่อเนื่องครับนะครับจากเดิมที่โรงงานต้นแบบได้ทำหนึ่งโรงงานปีนี้นะครับจะมีโรงงานที่ได้รับเงินสนับสนุนเพื่อทำโครงการแบบนี้อีกหนึ่งร้อยโรงงาน
อืม จากหนึ่งไปหนึ่งร้อย
จากหนึ่งไปหนึ่งร้อยครับ
โอ้แต่ถือว่าเป็นข่าวดีนะฮะสำหรับประเทศของเราด้วยนะ
ครับผม
ถ้าทุกคนสามารถที่จะใช้พลังงานอย่างคุ้มค่า แล้วเกิดประโยชน์ได้มากที่สุด
ใช่ครับ
สุดยอด
ก็ ทางทางกระทรวงมีเงินช่วยเหลือนะครับมีเงินช่วยเหลือประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าใช้จ่ายในการเปลี่ยนแปลงระบบ
โอ้เยอะอยู่นะ
เพื่อ ใช่ครับก็คือนอกจากผลประหยัดจะอยู่กับโรงงานไปตลอดแล้วจริงๆในตอนเริ่มต้นเองเนี่ยก็ไม่ได้ใช้เงินตัวเองเต็มร้อยด้วยครับใช้เงินตัวเองแค่บางส่วนเท่านั้นเอง
ถูก จริง อาจารย์ครับถาม ตอนนี้ผมชักอยากจะรู้แล้วว่าก่อนที่จะออกมาเป็น Wood Pellets นะครับ หรือว่าเจ้าพลังงานชีวมวลอัดเม็ดแบบนี้เนี่ย มันมันมันมีกระบวนการยังไงอะครับ
ก็เดี๋ยวพาไปครับนะครับมีมีโรงงานนะครับมีโรงงานที่เขาทำอยู่นะครับ
พาไปเลย ครับ แล้วมีใครรออยู่ตรงนั้นไหมครับ ที่จะบอกข้อมูลกับเราได้
อ๋อมีครับมีครับก็เป็นท่านอาจารย์วีรชัยลิ้มพรชัยเจริญนะครับเจ้าของโรงงานนะครับผม
ตัว wood pellet เนี่ยนะครับก็คือการเอาหรือว่า biomass pellet เนี่ยคือการเอาชีวมวลตัวไหนก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นไม้เป็นซังข้าวโพดเป็นต้นข้าวโพดเป็นยูคาหรือแม้กระทั่งฟางข้าว เอามาทำการแปรรูปมันขั้นตอนแรกก็คือเอาชีวมวลสดๆมาเลยนะครับมาย่อยให้เป็นชิ้นย่อย ย่อยให้เป็นขนาดเท่ากับขี้เลื่อยเลยเอาตัวนั้นไปทำการอบแห้งครับ แห้งจนเหลือความชื้นประมาณสัก สิบสองถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หลังจากนั้นก็เข้าสู่กระบวนการขึ้นรูปแล้วก็คือการเข้าเครื่อง pelletizing หรือเครื่องอัด pellet นั่นเอง ตัวเครื่องอัด pellet เนี่ยจะทำให้ความชื้นต่ำกว่าสิบ แล้วก็จะทำให้เกิดการหลอมตัวออกมาเป็นแท่งกลมๆการที่เรามาแปรรูปเขาโดยการทำให้เขาแห้งจนความชื้นไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับแล้วมันจะช่วยให้ประสิทธิภาพในการใช้งานเช่นในการเผาไหม้เนี่ยเราไม่ต้องไปเผาน้ำครับเราเผาตัวที่เป็นเชื้อเพลิงตรงๆ และก็การที่เราอัดมันจนมันมีความหนาแน่นมากกว่าธรรมชาติสักสามเท่าถึงสี่เท่าเนี่ย มันทำให้เวลาเราขนส่งเนี่ยครับเราไม่ต้องขนส่งของเยอะก็ได้ปริมาณอย่างที่เราต้องการแล้ว อันที่สามคือการที่เขามีลิกนินเคลือบอยู่ จนเห็นเป็นมันเงาเลยเนี่ยนะครับมันก็ไม่ดูดความชื้นกลับเข้าไป นี่คือจุดประสงค์สามข้อดีของเขาเลยครับศักยภาพของประเทศไทยผมว่าห้าล้านถึงสิบล้านตันในการแปรรูปเป็นรูป pellet ใช้ได้เลย
ได้เห็นกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับของกระบวนการผลิตเจ้า Wood Pellets นี้นะฮะโอ้ไม่น่าเชื่อว่าจิ๋วแต่แจ๋วมากๆเลยนะครับ แล้วก็เป็นโครงการที่น่าสนับสนุนมากๆ แต่วันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆเลยสำหรับอาจารย์นะครับให้ข้อมูลที่ได้ความรู้มากและน่าสนใจจริงๆ
ครับผม
ขอบคุณนะครับ
ครับผมครับผมสวัสดีครับ
รวมไปถึงคนนี้เลยนะฮะคุณก็ขอบคุณมากที่วันนี้นะ เปิดโรงงานให้เราได้ชมกันเรียกว่าเป็นเจ้าบ้านที่น่ารักมากๆอ่ะนี่ขนาดผมไม่ได้ทำโรงงานเองนะ <laughs> ก็ยังดูแลดีขนาดนี้เลยขอบคุณด้วยนะครับ คุณผู้ชมครับไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าจากเศษไม้แบบนี้ที่เคยถูกมองว่าไร้ค่าแล้วก็ไร้ประโยชน์ครับแต่ในปัจจุบันสามารถนำกลับมาสร้างพลังงาน แล้วก็สร้างมูลค่าได้อย่างมหาศาลขนาดนี้ครับน่าสนใจมากๆเลยนะครับและนี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่เรานำมาฝากกับดีๆมีพลังงานในวันนี้นะครับส่วนครั้งหน้าผมจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ไหนต่อและไปดูรูปแบบของพลังงานที่น่าสนใจอะไรบ้างนั้นกลับมาติดตามกันครับครั้งหน้าวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ